อ่าครับสวัสดีครับ อ่าเมื่อวานนะครับผมได้ลงคลิปเกี่ยวกับ อาการอ่าเครื่องซักผ้าโตชิบารุ่นนี้นะครับ อ่าสิบโล อาการขึ้น e3 นะครับ อ่าทีนี้อ่าก็ได้อ่าอธิบายเกี่ยวกับอาการขึ้น e3 นะครับ บังเอิญมีพี่น้องทางบ้านถามว่า อาการขึ้น e3 ใช่แล้วทีนี้วิธีแก้ไขไม่ได้บอกจริงอยู่ <laughs> ผมเพียงแต่ว่าผมเพียงเมื่อวานเนี่ยผมได้ลงคลิปสั้นไปว่า อาการขึ้น e3 มาจากตรงนี้นะครับ ให้ไปเช็คดูตรงนั้นตรงนี้นะครับ แล้ววิธีแก้ไขไม่ได้บอกอาที่ <coughs> มีคำถามโทรมาถามว่า ถ้ามันขึ้นตัวนี้จริง ๆ เราจะไปแก้ไขยังไงนะครับอ่าทีนี้ผมจะลงคลิปยาวให้ดูละเอียดนะครับว่าอาการขึ้น e3 ของเครื่องซักผ้าโตชิบารุ่นนี้นะครับ มันมีอยู่ สอง จุดนะครับ อาการเดียวกันเลยนะครับ ทีนี้วิธีแก้ไขของเราจะแก้ไขยังไง ถ้าเกิดอาการนี้ขึ้นมานะครับ เราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับเอาไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับว่าอาการขึ้น e3 มันมาจากตัวไหนยังไง ถ้ามันขึ้นตัวโน้นอ่าเราไปแก้ไขตัวนั้นแล้วยังเป็นอีก เราต้องมาแก้ไขตรงไหนอีกนะครับ มันมีอยู่ สอง จุดนะครับ อ่าตอนนี้เราจะกด กดซักตามปกติก่อนนะครับ อ่ามันก็จะตั้งสถานะมาเป็นแบบนี้นะครับ พอเรากดสตาร์ทนะครับ อ่ามันทำงานไม่ได้ตั้งแต่แรกเหมือนที่ผมลงคลิปไปอ่าตอนนั้นนะครับ ทีนี้อาการเนี้ยมันมาจากสวิตช์ขาแตะด้านด้านหลังนะครับ ทีนี้ <coughs> อาจจะไปแก้ไขยังไงนะครับ เดี๋ยวผมไปแก้ไขพาไปแก้ไขนะครับ ว่าเราจะต้องแก้ไขยังไงนะครับ อ่าสวิตช์ของเขาก็จะอยู่ด้านหลังนี่นะครับอ่ามันจะมีขาแตะอยู่ด้านหลังนี่นะครับ <coughs> นี่นะครับ อ่าด้านหลังนะครับมีขาแหย่ลงไปมีสายไฟอยู่สองเส้นนะครับ และมีด้านหน้านี่อีกนะครับ ด้านหน้านี่อีกนะครับ ที่อาการเดียวกันเลยนะครับอ่ามีสายไฟสองเส้นเหมือนกันนะครับอ่าเพราะว่าบางครั้งถ้าเราแก้ตรงนี้แล้วนะครับ มันไม่หายเราต้องมาดูตรงนี้อีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเช็คดูว่าอ่ามันอยู่ตรงไหนแล้วก็วิธีแก้ไขยังไงนะครับ เอาละครับ อ่าตรงนี้นะครับ อ่าปกติเขาจะมีอ่าแผ่นพลาสติกอ่าปิดอยู่ตรงนี้นะครับอ่าปิดอยู่ตรงนี้ครับผมว่าออกไปแล้วนะครับอ่าเพื่อที่จะได้สะดวกความจริงมันก็เอาออกไม่ยากเนื่องจากว่ามันมีน็อตยึดเท่านั้นเองเราถอดน็อตยึดออกมาแล้วก็เอาแผ่นพลาสติกออกมาได้แล้วก็จะเห็นข้างในเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับอ่าเมมบอร์ดก็จะอยู่ด้านบนนะครับ อ่าเมมบอร์ดของเขาจะอยู่อ่าด้านบนเนี่ยครับอ่าตรง เอาตัวข้างหน้าเนี่ยครับเป็นตรงนี้ครับ อันนี้ข้างหลังของมันนะครับ เราจะออกมาแบบนี้ทีนี้ <coughs> อาการตัวนี้ อ่ามันขึ้น อี สาม ทำงานไม่ได้นะครับ สาเหตุนะครับหนึ่งอ่าสายไฟมันขาดนะครับสองอ่าถังตัวนี้นะครับอ่าถังตัวนี้ครับอ่าเอียงไปแตะถูกขาสวิตช์ตัวนี้นะครับมันเลยไปทำงาน อ่าสามหน้า contact ของมันอาจจะไม่ดีนะครับ วิธีแก้ไขของเราก็คืออ่าหนึ่งไปเช็คดูว่า ถังตัวนี้ครับมันแตะแตะถูกขาสวิตช์หรือเปล่านะครับเนี่ยครับ อ่าแตะถูกขาสวิตช์ไว้แบบนี้หรือเปล่านะครับ สองไปไปเช็คดูที่อ่า <coughs> หน้า contact ตรงนี้ครับข้างในเนี่ยครับถอดน็อตสองตัวเท่านั้นเองครับเนี่ยครับมีไม่ยากครับมีน็อตสองตัวดึงออกมาเลยนะครับ ทีนี้มันจะมีสายไฟอยู่สองเส้นนะครับ ทีนี้ถ้าเรา <coughs> ไม่อยาก อ่าทำอย่างอื่นนะครับ แล้วก็สามารถตัดสายไฟของมันมาต่อตรงได้เลยนะครับอ่าต่อตรงยังไงสายไฟมันมีตรงไหนครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ครับเห็นครับอ่าซ็อกเก็ตของมัน <coughs> จะอยู่ตรงนี้ครับ มีสายไฟสีแดงอยู่สองเส้นนะครับแล้วทีนี้ <coughs> อ่าวิธีวิธีวิธีทำอ่าแบบง่ายๆคือต่อตรงก็ได้ คือมันไม่มีปัญหาครับตรงนี้ครับอ่าถ้าเราต่อตรงแล้วก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะไปทำอ่าหน้า contact ให้มันสัมผัสกันดีๆ สายไฟมันขาดแล้วก็ต่อต่อให้เป็นที่เป็นทาง ทีนี้ก็ถ้าตั้งถังให้ตรง อย่าให้ถังเอามาแตะถูกขาสวิตช์ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้คือวิธีแก้ไขนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปต่อตรงดูให้ดูนะครับว่าต่อตรงยังไงนะครับ อ่านี่ครับ อ่าสายไฟของมันก็จะมาสองเส้นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ สองเส้นแบบนี้ครับ มันก็จะเข้าขาสวิตช์ตัวนี้นะครับช็อกเก็ตตัวนี้นะครับ แล้วก็เอามาเอามาเอามาพันติดกันก่อนก็ได้นะครับเนี่ยครับ เรามาพันแบบนี้ติดกันก่อนก็ได้ครับ ทีนี้เรามาลองเปิดเครื่องดูนะครับว่า อี สาม หายไปเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่าปิดฝาลงก่อนนะครับ อ่าครับหลังจากที่เราได้ต่อตรงไปแล้วนะครับ อ่าเรามากดเปิดกดสตาร์ทนะครับ อี สาม ไม่ไม่ไม่เกิดเลยนะครับ อ่าเครื่องประมวลผลได้นะครับ อ่าจากนั้นก็จะปล่อยน้ำ อี สาม ไม่เกิดเลยนะครับ อ่านี่ปล่อยน้ำเข้าถัง <coughs> อ่าพร้อมที่จะอ่าซักหรือทำงานได้ อ่าต่อไปนะครับ อ่าทีนี้ วิธีแก้ปัญหาตัวนี้นะครับอ่า อี สาม อ่าตัวหลังเนี่ยครับ มันจะทำงานไม่ได้เหมือนกันนะครับไอตัวหน้าก็ทำงานไม่ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราไปเช็ค ถ้ามันเกิดอาการ อี สาม แบบนี้แล้วนะครับ อ่ามันก็มีอยู่สองจุดอย่างที่ผมว่าครับตัวนี้หนึ่งตัวขาขาสวิตช์ตัวนี้นะครับ อ่าต่อมาก็จะมีเซ็นเซอร์ฝาอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งออกอาการเดียวกันนะครับ อ่าทีนี้ตอนนี้เราได้แก้ไขไปแล้วนะครับอ่าผมก็ได้พาไปแก้ไขครับว่าอ่าถ้าตัวนี้ครับ อ่าถ้าขาถ้าขามันถูกถังตรงนี้ครับเอียงแตะถูกอ่าสวิตช์หน้า contact ไม่ทำงานนะครับ สายไฟมันขาดนะครับ เราก็ทำการแก้ไขนะครับอ่าถ้าหน้า contact มันไม่สัมผัสเราก็ไปแก้ไขหน้า contact ว่าอ่าหน้า contact มันสกปรกหรือเปล่าทำให้มันสัมผัสกันดี มันก็ใช้ได้ตามปกตินะครับ อันนี้คือวิธีแก้ไขนะครับ เพราะเมื่อวาน <coughs> ผมลงคลิปสั้นไปไม่ได้อธิบายอ่าเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขเพียงแต่บอกว่า อ่า อี สาม มาจากตัวนั้นเท่านั้นเองครับทีนี้มาจากตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเอาละครับ อ่าตัวนี้นะครับไอตัวข้างหน้านี่ครับอ่ามันจะอยู่ตรงนี้ครับตรงมุมนี่ครับมันจะเป็นหลีสวิตช์นะครับ วิธีเช็คของเราเราจะต้องหาจุดตำแหน่งของมันนะครับ <coughs> อ่าผมเคยบอกให้พี่น้องมือใหม่นะครับว่า อ่าการหาหาตำแหน่งของเซ็นเซอร์ที่อยู่อ่ารอบฝาตรงนี้ครับ มันจะมีแม่เหล็กฝังอยู่นะครับ <coughs> อ่าทีนี้ถ้าเรามองแบบนี้นะครับ ด้วยตาเปล่านะครับไม่เห็นนะครับเนี่ยครับ จะไม่เห็นแม่เหล็กนะครับ ตามขอบฝานะครับเนี่ยครับ นะครับ ตามขอบฝาพวกนี้ครับ จะไม่มีแม่เหล็กให้เราเห็นเลยนะครับเนี่ยครับนะครับ ไม่มีเพราะว่ารุ่นก่อนเขาจะมีแม่เหล็กฝังอยู่ตามมุมนะครับ หรือข้างหน้ามันจะเห็นได้ชัดอ่าแต่รุ่นใหม่มาเนี่ยครับเขาเขาจะเอาฝังไว้ให้มันดูอ่าดูอ่าสะอาดตานะครับอ่าคือดีมาเยอะเลยครับ ทีนี้วิธีหาของเรา <coughs> เราก็จะหาแม่เหล็กพวกลำโพงนี่ก็ได้ครับเนี่ยครับ แล้วก็ไปไล่แตะดูตามขอบฝาเลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ถ้ามันเจอตรงไหนข้างล่างต้องมีอ่าเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับเนี่ย อ่าตรงมุมเนี่ยครับมันมีแม่เหล็กนะครับนะครับนะครับ ทีนี้เราสังเกตเวลาเราปิดลงมานะครับ อ่า เราปิดลงมาเลยนะครับ อ่า เราปิดลงมาเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่าแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ แสดงว่าด้านล่างของมันก็มีเซ็นเซอร์อยู่แน่ๆครับ อ่า <coughs> ซึ่ง อ่าโตชิบ้ารุ่นนี้นะครับ เขาไม่มีสวิตช์ล็อกฝานะครับ เขาจะมีอ่าอ่าเซ็นเซอร์ฝาคือรีสวิตช์ตัวตัวด้านหน้านี่หนึ่งตัว แล้วก็อ่าสวิตช์ตัดขาแตะอ่าข้างหลังอีกหนึ่งตัวที่ผมพาไปแก้ไขเมื่อกี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเราหาตำแหน่งของมันเจอแล้วนะครับไอ้ข้างล่างนี่ก็จะเป็นอีกอ่าเป็นเป็นเซ็นเซอร์ออกอาการเดียวกันเลยครับสำหรับโตชิบ้ารุ่นนี้นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ ให้พี่น้องมือใหม่หรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ เข้าไปแก้ไขตามจุดนี้เลยนะครับเอาละครับ ผมจะพาเข้าไปดูว่าไอ้เซ็นเซอร์ตัวนี้มันอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ เอาละครับไปดูกันเลยครับ อาจจะอยู่ตรงนี้แหละครับ มุมนี่แหละครับ เพราะว่าเราเราเอาแม่เหล็กไปวางทับแล้วอ่าแม่เหล็กอ่าอยู่อ่าอยู่ที่ฝาเนี่ยปิดลงมาปุ๊บแม่เหล็กก็จะดึงดูดรีสวิตช์ทำงานนะครับ อ่าเนี่ยครับ เห็นไหมครับ อ่าตัวสองอ่าสายไฟสองเส้นสีแดงๆนะครับ อ่าเนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับ มันเป็นหลีสวิตช์นะครับ ตัวนี้ครับ มันเป็นหลีสวิตช์อ่าใช้แม่เหล็กดึงดูดนะครับ แม่เหล็กดึงดูดเพื่อที่จะให้อ่าหลีสวิตช์ตัวนี้ทำงานนะครับ ซึ่งออกอาการเดียวกันกับอ่าไอตัวนี้เลยนะครับเนี่ยครับ ไอตัวสวิตช์ตัดตัวนี้นะครับ มันจะออกอาการเดียวกันนะครับ อี สาม เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าอาการขึ้น อี สาม เรามาแก้ไขจุดนี้แล้วอ้าวมันยังไม่หายนี่อ่าเราต้องมาดูตรงนี้นะครับ มาดูตรงหน้านี่นะครับ ว่ามันมีเซ็นเซอร์อยู่เอ่อเซ็นเซอร์รีสวิตช์ตรงนี้ครับเห็นไหมครับนะนะครับ เราสามารถอ่าตัดสายไฟสองเส้นนี้จ้ำติดกันเพื่อต่อตรงได้เลยนะครับ เพราะว่าอ่า <coughs> มัน มันจะทำงานเลยนะครับอ่าเพราะว่า หรือว่าเราจะไปหาเซ็นเซอร์ตัวนี้มาใส่ใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าเราหาไม่ได้แล้วก็ต่อตรงได้เหมือนกันนะครับอ่าทีนี้ <coughs> อ่าเข้าใจแล้วนะครับว่าอ่าผมได้พามาดูนะครับ แล้วก็พาไปแก้ไขแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวข้างหน้านะครับ ตัวข้างหน้านี่ก็ง่ายนิดเดียวเองนะครับ ไอ้ตัวนี้ตอนนี้ผมได้ต่อตรงไปแล้วมันทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไอ้ตัวหลังเลยนะครับ ไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ตัวด้านหน้านะครับ ว่ามันจะขึ้นอาการแบบไหนนะครับ อ่าอาการของตัวนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ มันจะมีแม่เหล็กอยู่ข้างบนนี่นะครับ ถ้าเราเปิดฝานะครับอ่าถ้าเราเปิดฝาแม่เหล็กออกห่างจากเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์จะหยุดการทำงาน มันก็จะขึ้น อี สาม ได้เหมือนกันนะครับ ถ้ามันเสียมันก็จะขึ้น อี สาม ได้เหมือนกัน มันจะออกอาการ อี สาม เหมือนเดิมนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นผมจะทำให้ดูนะครับ ทีนี้ ถ้าเรากดเปิดหรือว่าอ่า จะซักหรือว่าจะปั่นหมาดนะครับ มันก็จะขึ้น อี สาม ถ้าแม่เหล็กตัวนี้ไม่สัมผัสกับอ่าเซ็นเซอร์ ก็เท่ากับว่ามันเสียนะครับ เห็นไหมครับ พอเราเปิดฝานะครับ มันก็จะขึ้น อี สาม เลยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันขึ้น อี สาม เลย ทีนี้เราต้องมาเริ่มใหม่ ทีนี้ถ้าเรา ไม่เปิดฝานะครับ อ่า มันก็จะประมวลผล อ่า ไม่ขึ้นนะครับ อ่า ปล่อยน้ำเข้าถังนะครับ เสียงน้ำวาล์วน้ำทำงานแล้ว ทีนี้ <coughs> ถ้าเราเปิดฝาขึ้นเท่ากับเซ็นเซอร์มันเสีย เซ็นเซอร์ไม่ทำงานนะครับ มันก็จะขึ้น อี สาม นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นอาการขึ้น อี สาม ของเครื่องซักผ้าโตชิบารุ่นนี้นะครับ มันมีอยู่สองจุดนะครับ และวิธีแก้ไขก็อย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับ อ่า ไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาสอบถามได้นะครับ อ่า ที่ผมนพดลสีมาลานะครับ อ่า ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ อ่า ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ